สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft นะฮะ เราจะมา เอ่อ ทำการสร้าง สร้าง สร้างประตูนะฮะแปะแปะประตู แต่ไม่ใช่ประตูธรรมดานะ เป็นประตูแบบ ประตูใหญ่ครับ เห็นไหมครับในสงครามที่มันจะมีกันนะครับ เคยใครอย่างเช่นใครเคยดูเรื่องพระนเรศวรน่ะ เห็นไหมมันจะเป็นประตูใหญ่ๆ หลายคนก็อาจจะฟังไม่รู้เรื่องหรอก อะ เรามาทำการสร้างกันเลยนะ จึ๊บ ตอนแรกวาง Cosmo Stone เราวาง Cosmo Stone นะไว้นะ จึ๊บ นี่วางไว้แบบนี้ซึบ วางให้มันห่างกันนะ สอง วางให้มันห่างกันสองบล็อก จึ๊บ แล้วเรา เดี๋ยวมันก็จะทำได้เองแหละครับ นี่วางให้มันห่างกันสองบล็อกนะ แล้วเรา อุ๊ย ทำลายข้างบนออกดิ จึ๊บ จึ๊บ แล้วเราก็ทำการ วาง วาง รูสูบเหนียวฮะ นี่วางไว้ปึ๊บ เอ้ย วางผิด นี่ปึ๊บ วางไว้แบบนี้นะครับ ไปไปไป อึบ ปึ๊บ ให้มันได้ ให้มันได้ลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ แล้วก็ แล้วเราก็วางบล็อก บล็อกอะไรก็ได้ จริงๆแล้วก็ใช้บล็อกอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าผมจะเลือกแบบที่ผมชอบนะ แบบ นี่ปึ๊บ ให้มัน ให้มันบัง Cosmo Stone ไว้ด้วยนะ นี่ ให้มัน ให้มันบังรูสูบไปด้วย มันแบบนี้ครับ แปะ แปะ เราก็วางให้มันยาวออกมานะ จึบ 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 แล้วเราก็ทำการใส่คันโยก แปะ ทั้ง ทั้งวางทั้งสองอันแบบนี้นะครับ ใส่คันโยก ตอนนี้ครับ ผมจะปิดประตูให้ดู ชึบ แปะ ยังไงครับ แปะ แปะ ตอนที่เราจะปิดประตูนะครับ แปะ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ขอไปครับ ดูนะครับ จึ๊บ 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 นี่ครับ ตอนนี้มันก็จะปิดประตูใช่ไหมครับ ต่อไปผมก็จะทำการเปิดประตูแล้วครับ แปะ หนึ่ง สอง ให้กดสวิตช์ทั้งหมดเลยนะ หนึ่ง หนึ่ง สอง เฮ้ย ทำไมกดไม่ได้ นี่กดได้แล้ว นี่มันก็จะทำการเปิดประตูแบบนี้นะฮะ เออ ถ้างั้นก็ขอลากันแค่นี้นะครับ